คลิปวิดีโอนี้ถูกสร้างมาจากพื้นฐานความคิดและความเชี่ยวชาญส่วนบุคคล ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาก่อนลงทุน คลิปวิดีโอนี้มีจุดประสงค์เพื่อนำเสนอข้อมูล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ จั๊มแกะกล่องเช็คของนะครับ หวังว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนจะพักผ่อนเต็มที่มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี รถไม่ติดสุขภาพจิตไม่ปวดกันนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับหัวข้อที่เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ที่จะหยิบยกขึ้นมาพูดในช่วงที่เศรษฐกิจโหดร้ายแบบนี้นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องรองเท้าซะด้วย ซึ่งหัวข้อที่ผมจะเอามาพูดในวันนี้นะครับเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเก็งกำไรรองเท้านั่นเอง เพราะอย่างที่ทราบกันครับว่าในเรื่องของวงการ resale ที่เราสิงสิงกันอยู่นี้เนี่ยจะใช้วิธีการสะสมแล้วก็เก็งกำไรสินค้านะครับทำได้ตั้งแต่สเกลมุ้งมิ้งหลักหน่วยไม่กี่คู่ จนถึงบางคนนะครับที่สามารถเก็งกำไรรองเท้าได้เป็นหลักร้อยหลักพันคู่เลยทีเดียว ซึ่งการเก็งกำไรรองเท้านะครับถ้ามองจากความเป็นจริงแล้ว สามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำทำได้ทั้งเป็นอาชีพอดิเรกนะครับหรือถ้าขยันสามารถหารายได้ได้เยอะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกอบเป็นกำสามารถส่งลูกเรียนได้จนจบเลยทีเดียว แต่แค่เพราะตลาดมีความสะพัดมากไม่ได้หมายความว่าตัวของตลาดนี้เองจะไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับ เพราะจากใจคนที่อยู่และสร้างอาชีพจากตลาดนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าการเก็งกำไรรองเท้าเนี่ยนอกจากจะมีผลประกอบการที่สูงลิบลิ่วแล้ว ก็แลกมาด้วยความเสี่ยงที่ฮาริโหดมากๆ สามารถทำให้หลายๆคนนะครับหมดตัวได้เลยทีเดียว แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้วงการนี้มันยังเหลือพื้นที่ให้เราจริงๆเหรอ หรือว่าความเสี่ยงมันอาจจะสูงเกินไป แล้วมันจะพอมีวิธีไหนครับที่จะสามารถทำให้เราเสี่ยงได้น้อยที่สุด หรือถ้าเจ็บก็เจ็บได้เบาที่สุด แถมเป็นการสร้างช่องทางที่สามารถทำให้เรามีรายได้ได้ แบบมั่นคงและยั่งยืน โดยที่ไม่ล้มตามกระแสที่ผ่านมาผ่านไปเหมือนพายุของวงการรองเท้านั่นเองครับ บทที่ หนึ่ง เข้าใจตลาดรองเท้า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งไม่มีดอย เรามาเริ่มกันแบบ soft ๆด้วยการเท้าความก่อนง่าย ๆ ว่า เช่นเดียวกับทุกตลาดที่สามารถทำกำไรได้ครับ ตลาดรองเท้าก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้กับพ่อค้าและแม่ค้านะครับเข้ามาสร้างธุรกิจสะสมหรือว่าเทรดซึ่งแน่นอนมันสร้างกำไรได้เยอะมากๆครับ ซึ่งถ้าให้ผมอธิบายความยิ่งใหญ่ของตลาด resale เนี่ยผมก็พอจะสาธยายให้เห็นภาพได้ครับ ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับ นับได้ว่าเป็นยุคเฟื่องฟูของตลาด resale เลยก็ว่าได้ ซึ่งผมเองนะครับก็จำได้ว่าช่วงนั้นเองผมก็ยังใหม่ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆหน้าใสกิ๊กเลย ส่วนรองเท้าในยุคนั้นนะครับที่เรียกว่าเก็งกำไรได้มากที่สุดเลย คงจะหนีไม่พ้น collab ในตำนานระหว่างแบรนด์ sports สุดพรีเมียมอย่าง Adidas และแรปเปอร์คานเย่ซึ่งตอนนี้ชื่อเย่เฉยๆแหละซึ่งเป็นตัวตึงในยุคนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของความสามารถ และได้รับการเคารพในด้านของ fashion และดนตรี รวมถึงความสามารถในด้านการตลาดของเขาด้วยครับ ยุคนั้นนะครับถือว่าเป็นคู่บุญกันได้เลย เอาจริงๆแค่นับในเรื่องของค่าสัญญากับพี่เย่เนี่ยก็สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า billion ดอลลาร์แล้วครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับโมเดลที่ Adidas คลอดออกมาก็ได้กลายเป็น iconic แห่งยุคที่ได้รับการตามหามากที่สุดในวงการ fashion เช่น Boost เจ็ด จ็ดห้าศูนย์ ตัว Original นะครับ และก็ตามมาด้วยตัวสามัญประจำบ้านอย่างตัว Boost สามห้าศูนย์ นั่นเอง ซึ่งในการออกสินค้าครั้งนั้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการอุ้มวงการ resale ออกมาจากเปลเลย และมีส่วนร่วมในการสร้างวัฒนธรรมที่น่าสนใจหลายอย่าง เช่นในการ bot การแคมป์หรือในเรื่องของการ backdoor นะครับ ซึ่งถ้าถามว่ามันผิดไหมในด้านจริยธรรมเนี่ยละเอาไว้ก่อนเลยครับ เพราะอย่างหนึ่งที่ตลาดสามารถพิสูจน์ได้คือในเรื่องของการ generate money ได้อย่างมหาศาล ตัวอย่างง่ายๆ คือในยุคนั้นนะครับ ระหว่างปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก โมเดล Boost สามห้าศูนย์ เวอร์ หนึ่ง ยุคทองราคาป้ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ดอลลาร์ เรียกได้ว่าสูงพอตัวเลยสำหรับราคาป้ายของรองเท้าสักรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ในกลับกันเนี่ยราคา resale กลับกระโดดขึ้นไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ซึ่งเรียกได้ว่าสูงมากๆ และในบางรุ่นและบางไซส์นะครับ peak ที่สุดเนี่ยคือ ห้าพันสองร้อย ดอลลาร์ ซึ่งอัตราเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นไปถึงระหว่างราคาป้ายกับราคา resale เนี่ยมากถึง หกร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนน้องเล็กตัวจี๊ดอย่าง สามห้าศูนย์ เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้น้อยหน้ารุ่นพี่เลยนะครับ เพราะว่าก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นไปถึง สองร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ และราคาเนี่ยก็คงตัว peak แบบนั้นได้อยู่หลายเดือนหลังจาก Official Release แต่ในกลับกันกับยุคปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลองไปค้นหาตามแพลตฟอร์มนะครับ คุณอาจจะได้เจอรองเท้า Yeezy Boost เหล่านี้ในราคาแค่หลักพันเท่านั้นเอง และมีขายค่อนข้างจะเกลื่อนตลาดในบางโมเดลหรือบางสีนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าราคาอาจจะชิดป้ายหรือต่ำป้ายกันเลยก็มี ซึ่งคุณสามารถลองพยายามมองหาเหตุผลก็ได้นะครับ ว่าทำไมราคามันถึงได้ตกฮวบลงไปถึงขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะเกี่ยวกับในเรื่องของการฉีกสัญญาระหว่าง Adidas กับตัวคานเย่เองก็ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของการประพฤติตัวที่ไม่เหมาะสมของพี่คานเย่หรือการ restock ที่มหาศาลหลายล็อตเหลือเกิน และสุดท้ายอาจจะเป็นในเรื่องของการกลับมาของ Nike แต่จะเป็นเพราะเหตุผลอะไรมันไม่สำคัญเลย เพราะเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ และที่ผมพูดมานั่งยาวขนาดนี้ประเด็นหลักๆ มันคืออะไรกันแน่ คำตอบคือสิ่งที่คุณต้องพึงระลึกไว้เสมอ ว่าอะไรที่มีขึ้นก็ต้องมีลง เป็นหลักเศรษฐศาสตร์เล็กๆ ที่เข้าใจง่าย และเป็นสากลโลกที่สุด และทฤษฎีฟองสบู่แตกที่หลายๆ คนจะเคยได้เรียนหรือได้เคยได้ฟังกันมาบ้าง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจในหลักการนี้และสามารถทำใจได้แบบไม่ยึดติด คุณก็อาจจะพอจับทางและเข้าใจได้ว่า ไม่ว่าสิ่งที่อยู่ในมือคุณนะครับ มันจะมีราคามหาศาลมากขนาดไหน มันก็คือ resale value และยิ่งกว่านั้นถ้าสิ่งที่คุณจับอยู่มันเป็นสินค้า fashion ที่มีการเปลี่ยนเทรนด์และก็สไตล์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยนับเฉพาะที่เป็นสินค้าตลาดนะครับ ไม่ได้รวมถึงสินค้าที่เป็น museum piece หรือว่าเป็นของสะสมอย่างอื่นที่มีราคาแพงนะครับ เช่นเดียวกับตัวหุ้นเองครับ ในระยะเวลาที่นานพอไม่ว่าหุ้นของคุณจะดีสักแค่ไหน ถ้าคุณถือมันนานไปมันก็มีโอกาสที่จะตกลงมากลับสู่จุดเริ่มต้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณซื้อเก็งกำไรนะครับ แล้วคุณไม่ยอมขาย ปล่อยให้มันนอนแอ้งแม้งอยู่ในคลังสมบัติของคุณ นอกจากคุณจะไม่ได้ใส่แล้ว คุณอาจจะยังพบว่าราคาของมันลดฮวบฮาบแบบน่าใจหาย ถ้าเกิดว่าคุณเข้าเร็วนะครับ คุณก็ต้องอดทน แต่ถ้าคุณเข้าช้าบางครั้งคุณเองก็อาจจะต้องรีบลุกเหมือนกัน อย่าเข้าข้างตัวเองครับ อย่าคิดว่าความขาดทุนจะเข้าไม่ถึงคุณ ให้จำไว้ว่าพอถึงจุดหนึ่งที่ตลาดเรียกได้ว่าแย่แล้ว ไม่ว่าตัวคุณเองจะแอบอยู่ในจุดตรงไหนของตลาด ความเกรี้ยวกราดของมันก็จะหาคุณจนเจอครับ ถ้าจุดประสงค์ในการลงทุนของคุณคือกำไรแล้วเนี่ยอาวุธที่ดีที่สุดของคุณคือสติสัมปชัญญะของคุณเองนั่นแหละครับคุณต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่าเมื่อไหร่ควรจะกอดสินค้าของคุณไว้หรือว่าเมื่อไหร่เนี่ยควรจะโบกมือ bye bye ลาสต็อกของคุณก่อนที่มันจะหันมาแว้งกัดคุณครับบทที่สองโดนโกงโดนหมกมิจฉาชีพเรื่องธรรมดาในวงการ resale จริงเหรอมาในส่วนของบทที่สองกันนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดลดประชากรชาว resale ได้ดีมากและนับได้ว่าเป็นตัวสร้างปัญหาทางรายได้ให้กับผู้เก็งกำไรรองเท้าหรือว่าจะเป็นของสะสมต่างๆที่เรียกได้ว่าเจอกันแต่ละทีเนี่ยทำให้นักสะสมหลายๆคนนะครับยอมทิ้งทุนหรือบางครั้งเนี่ยหนักถึงขั้นถอนตัวจากตลาดเลยเรียกได้ว่าลาวงการแบบถาวรก็มีหรือในบางเคสนะครับที่ผมจะเอามาเป็นกรณีศึกษาเบาๆคือผู้เสียหายบางคนถึงขั้นขาดทุนเข้าเนื้อหรือติดลมบางคนเนี่ยต้องหาเงินมาใช้หนี้แทนกำไรผมสัญญาว่าหลังจากที่ทุกคนได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยประสาทสัมผัสของคุณอาจจะไวขึ้นดมกลิ่นโจรออกรู้ทันท่วงทีไม่โดนหลอกไม่โดนโกงเหมือนห้อยพระดีๆเลยครับ
เกตชัยโยก็หากันให้ฟักไปหมด เอาไปปล่อยสิวะ อย่างน้อยก็สี่ห้าแสนละเว้ย
ในเรื่องหัวข้อโจรเนี่ยหลายๆคนที่ทำธุรกิจนะครับก็อาจจะพูดได้ว่าที่ไหนๆมันก็มีโจรโจรมีอยู่แล้วในทุกๆตลาดซึ่งก็เป็นเรื่องจริงครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับเงินไม่สะพัดหรือว่าช่วงที่ตลาดบูมที่สุดอัตราหนึ่งที่ขึ้นสวนทางกับตลาดเลยก็คือในเรื่องของจำนวนมิจฉาชีพหรือโจรนั่นเองครับผุดขึ้นมาอย่างกระดอกเห็ดซึ่งผมนะครับในฐานะคนเช็คอาจจะมีโอกาสได้เจอมากกว่าคนปกติหลายเท่ามากนักเพราะว่าโจรสมัยนี้นะครับทั้งฉลาดแล้วก็ขยันมากขึ้นทุกวันผมนั่งเช็คของอยู่เฉยๆก็จะมีคนส่งเคสมาเล่าให้ฟังในทุกๆวันนะครับซึ่งในส่วนนี้ผมขอไม่เอ่ยถึงในเรื่องของโจรที่โกงตังหรือว่าไม่ส่งของนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างธรรมดามากๆเป็นมุกที่เก่าแล้วแต่ในเมื่อเรากำลังพูดถึงการเก็งกำไรรองเท้านะครับผมก็จะขอพูดถึงมิจฉาชีพที่ส่งผลต่อกำไรของเราซึ่งเอาจากที่ผมเคยพบมานะครับก็ขอแบ่งมิตรออกเป็นสามประเภทด้วยกัน หนึ่ง หมุนเงินหมุนของรับพีสินค้าราคาต่ำพอสินค้าราคาขึ้นก็ปิดดีลอาจจะมีบางเคสที่เป็นโจรจำเป็นคืออยากขายแหละแต่ไม่เชี่ยวชาญพอเจอความผันผวนของตลาดแล้วก็สายป่านยาวไม่พอทำให้รับผิดชอบไม่ไหวก็เลยเลือกที่จะบิดแทน สอง คือหมกของมีปัญหาแต่ไม่แจ้งของมือสองแจ้งมือหนึ่งของมีตำหนิไม่ตรงกับสภาพที่แจ้งผู้ซื้อกะว่าจะซื้อมาทำกำไรแต่พอได้ของไม่ตรงปกก็ทำให้กำไรหายไปเยอะกลายเป็นโดนกดราคาอีกต่อหนึ่งแทนที่ว่าจะได้กำไร สาม หลอกขายของปลอมซื้อของปลอมงานสูงๆมาหลอกขายในราคาที่ของแท้ผู้ซื้อไม่เอะใจเก็บไว้พอราคาขึ้นก็นำไปขายพอตรวจเช็คพบว่าปลอมก็ต้องไล่คืนเงินเป็นต่อๆส่วนตัวผมมองว่าเคสประเภทแบบนี้สร้างความวุ่นวายปวดหัวแล้วก็ขาดทุนมากที่สุดมักจะต้องรับผิดชอบแทนแบบไม่รู้ตัวและถ้าเกิดว่ารับผิดชอบไม่ไหวเนี่ยผู้ซื้อก็จะวนวัฏจักรกลายเป็นโจรซะเองสร้างความเสียหายให้กับวงการมาหลายครั้งแล้วมากครับ สี่ Fun Fact ในปี สองพันยี่สิบสาม รองเท้าปลอมได้สร้างรายได้ไปสูงถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า billion ดอลลาร์ซึ่งสูงกว่ารองเท้าถูกลิขสิทธิ์ที่ทำรายได้ได้แค่เพียง สามร้อยเก้าสิบแปดจุดห้า billion ดอลลาร์สูงกว่าเกือบจะเท่าตัวเลยนะครับถ้าเทียบกับปี สองพันสิบเก้า รองเท้าถูกลิขสิทธิ์เนี่ยสามารถทำรายได้ไปเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด billion ดอลลาร์และในปีนั้นเนี่ยรองเท้าปลอมสามารถทำรายได้ได้แค่ หนึ่งร้อยสิบ เอ็ดจุดสี่ billion ดอลลาร์ ซึ่งมันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าในระยะเพียง สี่ถึงห้า ปีรองเท้าปลอมสามารถเติบโตได้แบบก้าวกระโดดถึงเกือบ ห้า เท่าเลยทีเดียว ซึ่งเอาตรงๆก็น่าคิดนะครับว่าในสัดส่วนนี้คนที่ขายปลอมแบบแจ้งปลอมเลยมีกี่เปอร์เซ็นต์และคนที่เอาไปหลอกขายแล้วแจ้งแท้เนี่ยมีมากกี่เปอร์เซ็นต์และในกี่เปอร์เซ็นต์เป็นของปลอมที่เอามาหลอกแจ้งแท้กันนะเพราะฉะนั้นทางแก้วิธีนี้มันง่ายมากๆครับคือเรายึดหลักในการซื้อขายที่ดีเลยก็คือซื้อจากร้านที่ไว้ใจได้นะครับไม่ซื้อจากคนที่พยายามกดดันให้เราโอนไวๆนะครับเฟซหลุมเฟซล็อกหรือเฟซที่ดูไม่เชี่ยวชาญในเรื่องของการ pre-order หรือการค้นหารองเท้าเลยเนี่ยก็ไม่ควรซื้อนะครับอีกทั้งพวกที่ให้ราคาแปลกๆเช่นถูกกว่าตลาดแบบถูกเวอร์ๆถูกมากๆพวกนี้ก็ไม่น่าไว้ใจครับอีกเรื่องที่อยากให้ลองทำนะครับคือในเรื่องของการเช็คเครดิตของผู้ขายตลอดเวลาและตรวจสอบสินค้าตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้มานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายรูปเก็บไว้และที่อยากให้ทำที่สุดคือการถ่ายรูปปลายไซส์เก็บไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทิ้งระยะเวลาเอาไว้นานเนี่ยจะทำให้มิจฉาชีพหรือคนขายที่นิสัยไม่ดีนะครับเขาสามารถเอาไปพูดได้ว่าซื้อเอาไปแล้วนานเกินเขาไม่สามารถรับผิดชอบกับขอบเขตที่นานขนาดนี้ได้หรือบางคนก็หายแล้วก็บล็อกไปเลยก็มีครับไว้ในโอกาสหน้านะครับผมจะเล่าเป็นคลิปยาวเกี่ยวกับเรื่องของโจรในตำนานที่สามารถทำลายความน่าเชื่อถือของวงการรองเท้าได้แบบรุนแรงที่สุดและมูลค่าความเสียหายสูงถึงหลักสิบล้านเลยบทที่สามเลือกของเป็นตาแหลมคมไม่โดนหลอกและไม่หลอกตัวเองอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นความสามารถพิเศษหรือพรสวรรค์ที่พ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนนั้นอยากได้มากๆให้แลกกับอะไรก็ยอมคือในเรื่องของการมองเห็นอนาคตหรือการมองเห็นล่วงหน้าว่าอะไรจะได้กำไรอะไรจะดอยใช่ไหมครับจะได้มีแต่เรื่องเฮงๆไม่มีใครต้องเจ็บต้องขาดทุนกันหรือไม่ก็อาจจะเป็นเครื่องย้อนเวลาที่สามารถทำให้เราได้ย้อนกลับไปซื้อรองเท้าก่อนที่มันจะราคามูลนั่นเองจะได้ไม่ต้องเอามานั่งชดใช้กรรมกันแบบทุกวันนี้แต่ในโลกของความเป็นจริงนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถเสกอะไรให้มันมูลหรือดอยได้เนี่ยแต่เราก็พอจะใช้ความรู้ในการคำนวณความหักเหของราคาตลาดเพื่อคาดคะเนและลดความเสี่ยงในการขาดทุนหรือได้กำไรมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างบางสิ่งที่ควรจะคำนึงถึงที่จะทำให้การเก็งกำไรรองเท้านะครับได้กำไรสูงสุดเช่นจำนวนรองเท้าการผลิตความหายาก colorway หรือว่าเรื่องของไซส์ก็นับว่าเป็นสิ่งที่เราต้องพินิจพิเคราะห์กันอย่างละเอียดนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราต้องการพูดถึงการเก็งกำไรโดยที่เราไม่ได้ต้องการการสะสมเนี่ยทุกการตัดสินใจในการซื้อนะครับส่งผลกับกำไรของเราได้ทั้งหมดยกตัวอย่างตัวผมเองนะครับเวลาจะซื้อรองเท้าคู่ไหนเพื่อเก็งกำไรส่วนใหญ่ผมจะเลือกตัวที่เป็นตัว collab ซะมากกว่าซึ่งตัว collab ก็ต้องดูมีศักยภาพในอนาคตไม่ใช่ตัว collab ทั่วๆไปคู่ไหนสีสวยก็ดูมีโอกาสที่คนจะตามหาเยอะในไซส์ใหญ่ๆมาตรฐานนะครับก็จะเก็บสะสมเฉพาะสภาพที่เป็นมือหนึ่งเท่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้โดน dump ราคาเวลาขายนะครับหลายๆคนอาจจะถามนะครับว่าพวกไซส์เล็กๆไม่น่าเก็งกำไรเหรอ ก็ขึ้นอยู่กับว่ารุ่นนั้นๆนะครับมีความน่าสนใจสำหรับผู้หญิงที่จะมาซื้อรองเท้าโมเดลนั้นๆหรือเปล่าหรือบางคนนะครับอาจจะโดนพูดมาว่าราคามันถูกกว่า สามารถไปต่อได้ยาวๆ ผมก็ต้องขอแจ้งแบบนี้นะครับว่าโดยส่วนใหญ่รองเท้าที่สามารถเก็งกำไรได้จริงๆจะเป็นไซส์ผู้ชายที่มีไซส์มาตรฐาน ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของตลาด resale นั่นเอง ขณะเดียวกันนะครับรองเท้าที่เล็กมากๆ หรือว่าใหญ่มากๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความต้องการน้อยตามจำนวนกลุ่มคนที่สามารถใส่ได้นั่นเอง จะสามารถขายได้ในราคาที่สูงมากๆ ก็ต่อเมื่อมันได้เจอกับเนื้อคู่เท่านั้น กลับกันถ้าเกิดว่าเราต้องถือสินค้าคู่นั้นนานๆเพื่อรอเนื้อคู่เนี่ยโอกาสทำกำไรก็มีสิทธิ์จะลดลงได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นประสบการณ์และการคำนวณที่ดีเป็นเพื่อนของเรา อย่าซื้อรองเท้าตามใจตัวเองไม่ใช่ว่าชอบรุ่นไหนก็ซื้อรุ่นนั้น ซื้อทุกรุ่น ซื้อทุกไซส์ใครเสนออะไรก็รับ เพราะเพียงแค่เรามองว่าสวยไม่ได้หมายความว่ามูลค่าในตลาดมันจะไปได้ในระยะยาว เพราะฉะนั้นเราต้องกัดฟันแบบแยกแยะนะครับระหว่างกิเลสกับเหตุผล เมื่อเรามีความเป็นกลาง การลงทุนของเราก็จะมั่นคงมากขึ้นนะครับ Fun Fact ถึงแม้ว่า StockX Goat และแพลตฟอร์มอื่นๆ จะไม่ใช่ที่ที่เราสามารถไว้ใจข้อมูลและขายได้ในทุกๆ ครั้งนะครับ เพราะความไม่แน่นอนของราคาแต่ละประเทศนั่นเอง แต่เราสามารถใช้ข้อมูลพวกนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ เพราะเราสามารถเช็คราคาที่ขึ้นลง โดยแนะนำให้ขยันเช็คบ่อยๆ และหลายๆ แพลตฟอร์มนะครับ อาจจะเจอจังหวะที่เหมาะสมในการระบายของออกนั่นเองครับ บทที่ สี่ บทปิด ตั้งสติก่อนสตาร์ท เข้าใจข้อได้เปรียบของตัวเอง และแล้วก็เดินทางมาถึงบทสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ปกติผมไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวๆแบบนี้เป็นหลัก พูดมากก็จะคอแห้งกันเลยทีเดียว สุดท้ายผมมี trick เล็กๆ ส่วนตัวของผมเองนั่นแหละ ที่ใช้เป็นสารตั้งต้นก่อนการลงทุนในทุกๆอย่าง ก็คือความเข้าใจในตัวของเราเอง เพราะถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเป็นนักลงทุนที่สามารถทำกำไรได้นะครับ นอกจากจะมองออกไปข้างนอกเพื่อดูตลาดแล้ว เราก็ควรจะมองย้อนกลับมาที่ตัวเองเหมือนกัน เพื่อที่จะหาข้อได้เปรียบนะครับที่เราสามารถทำกำไรจากตลาดได้ ยกตัวอย่างเช่นหลาย ๆ ท่านนะครับอาจจะคิดว่าการลงทุนการสต็อกของต้องมีเงินทุนเป็นตั้งๆ หรือมีจำนวนมหาศาลถึงจะลงทุนได้ ผมขอพูดไว้เลยตรงนี้นะครับว่าไม่เป็นความจริง มีงบน้อยนะครับก็สามารถเก็งกำไรได้เช่นกัน และผมกลับมองด้วยนะครับว่าถ้าเรามีงบน้อยนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมันก็จะน้อยตามไปด้วย ผมกลับมองว่าการมีงบน้อยและสต็อกน้อยนะครับจะทำให้ผู้ลงทุนนะครับมีความยืดหยุ่นกว่า ขยับตัวได้ง่ายกว่านักลงทุนที่ต้องแบกสต็อกเยอะๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดอยอยู่แค่คู่ สอง คู่ครับแน่นอนว่ามันเจ็บตัวน้อยกว่า ส่วนคนที่เก็บเยอะๆแน่นอนครับว่าเจ็บหนักแน่ๆ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของการลงทุนประเภทนี้นะครับแต่กลับกันนะครับคนที่แบกสต็อกไว้เยอะๆ ถ้าถึงช่วงที่เขาได้กำไร ก็นับว่าท่วมกันเลยทีเดียว เพราะว่ามีความสามารถในการทำ volume ที่มากกว่า เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้นะครับสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการลงทุนรองเท้า สุดท้ายแล้วขอให้ทุกคนนะครับคำนวณความเสี่ยงทำการค้นคว้าข้อมูลให้มากพอนะครับแล้วก็ budget ตัวเองให้เหมาะสม แค่นี้ทุกๆคนนะครับก็สามารถเก็งกำไรรองเท้าได้อย่างปลอดภัยมากแล้วครับ ไม่เครียดนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับการสร้างธุรกิจและงานอดิเรกจากรองเท้านะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับจะสามารถชื่นชมและหลงรักรองเท้าได้จากทั้งแง่มุมในการสร้างกำไรและ passion ที่ชื่นชอบในตัวรองเท้าด้วยครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงประมาณนี้ สวัสดีครับ